กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม Pukeegame Vlog นะครับวันนี้ในเซิร์ฟอินโดในเกม Garena Free Fire กันเลยครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็จะมีคอนเทนต์และภารกิจของเราก็คือการ ก็ไม่อยากจะพูดอะครับก็ number one number god แห่งการอัดตีนนะครับก็เพื่อนผมเป็นลูกศิษย์ผมเองอะครับก็อัดตีนอยู่แล้ว หยอกครับหยอกครับก็ขอโทษนะครับผมนะ นี่จะมาเล่นเกม Garena Free Fire กันทุกคนครับอยู่ในเซิร์ฟอินโดนีเซีย คัดจมูกขอไปนะครับผม ไปดูกันจมูกนะครับก่อนที่เราก็จะไปพูดพากย์ทำเพลงนะครับผมนะ เราจะมาเล่น 4v4 ของเซิร์ฟอินโดนีเซียกันนะครับดูนะครับว่า คนเซิร์ฟอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะเก่งขนาดไหนนะครับทุกคนครับเพราะผมเล่นมาหลายตาแล้วเหมือนกันผมเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะครับเพื่อนคิวตลอดนะครับไม่เหลือให้ผมสักตัวเลยครับทุกคนนะ ก็มาดูกันเลยนะครับ อย่าดราม่านะครับผมนะ
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงพวกมึงแตกแบงแบง
ผมไม่
PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่
อะไรสักอย่างนะ เอา
PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว
ชอบซื้อไม่รู้เป็นไรอ่ะ สายสไลด์นะทุกคนนะ ผมเป็นสายภาคมากกว่า ผมเล่นในแท็บเล็ตนะทุกคนไม่เห็นเกี่ยวอะไร
ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ามึงเต็มดีกระโดดงามฟาดดาบกู feel เลยเกนจิไอพวกอิจฉากูตบไปตามบีกระโดดหลบกระสุน skill กูเต็ม 10มึงไม่ต้องร้องพวกน้องไม่ต้องหลีก
อยากมีหมวกเลยนะผมก็ประมาณ 2 คนนะทุกคน ผมเบอร์รหัสเล่นในคอมนะครับเพราะว่า
PS เดินมาพวกน้องไม่ต้องกรีดมาคงไม่ต้องร้องกูยิงคมไม่ต้องหลีก Perfect shot ยิงภาคสนามตัวกระจกจะมาเทียบมันไม่มีมาตรฐาน skill play PS กูมันยากจะขวางมึงไม่มีวาสนาเขาจะยากจะถามถ้ามึงอยากเจอมึงก็ลองดู PS กูบังอาจให้มึงตามดูยิงกันอย่างคมให้มึงดูกูเม็ดเดียวพ่อมึงแตกจนมันเป็นรูปืนกูประกาศยิงไอ้พวกปากดีกูยิงมึงดับในเวลานี้พวกกูยิงกันคมจัดแม่งคมสัตว์กระโดดออกไอวอลแล้วก็ปาดยิงพวกกูเข้าขากันเป็นอย่างดีมึงทำได้แค่เห่าเหมือนจะปากดีไล่เก็บพวกกูมึงก็ตายฟรียิงหัวพวกมึงแตกไปไม่ปานี Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงพวกมึงแต่ PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่
มาแล้วตอนนี้ เทพเจ้าอัศวินมาแล้วนะทุกคนก็ไลค์กดแชร์นะครับผม
PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว
100ซับ
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่
ผมจะมาเปิดรหัสในเซิร์ฟ ไทยให้ดูครับทุกคน ถ้าใครอยาก ในเซิร์ฟไทยก็กดไลค์กดแชร์
PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว
ผม 100 ว่าดีสำหรับ
Bitch call my phone, you're my fuck boy
ผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่า
เพื่อนบอกกูว่าแม่งจะเอาแต่กูยังใจเย็นกูมาถึงจุดนี้ได้ไงสัตว์มึงลองดู
คือ มือผมมันไม่หนักมันไม่เบานะแต่ว่ามันจะออกไปทางเบามากกว่านะครับแต่ว่า
เจอสาวๆยืนอยู่ในผับไอ้สัตว์แม่งซัดกู
ยังหนักๆนะ ดีพีผม 720
สัตว์มึงคิดว่าง่ายเหรอ สิ่งที่พวกกูทำมันง่ายเหรอกูเดินมาถึงสูงสุดของเบื้องบนแต่กูเห็นมึงไม่กล้าเป็นแค่เพื่อนที่ไอ้กูเลียใครมึงเรียนเทศบาล มาเคลียร์ซีนมึงทำมันเก่งกันจังแต่มึงเกาะกูดังไอ้สัตว์ตลกดิมึงเก่งดีนี่แต่สิ่งที่มึงทำมันคือผิดมึงลอกกันหมดแต่มึงฟักกับกูเหรอตำนานคือกูมึงไม่ดูเหรอเป็นกูแต่ไม่ดูตัวเองสัตว์ที่มึงฟังในนี้มันแค่เพลงสัตว์กูมาถึงจุดนี้แล้วกูสตาร์พอยังเย็ดแม่หน้าโง่ไปถอดกระดอฟังไปสัตว์
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟนยิงพวกมึงแตกแบงแบง
เจอแล้ว
PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่
อย่าแตก เดี๋ยว
PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟนยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่
อะไรด้วย เห็นไหมทุกคน
PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว
ผมบอกแล้วมันกลัวกันตายเลยทุกคนดูดิ แบบ ผมแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะทุกคนสายไฮไลท์นี่แบบ ละเอียงละอาแน่นอนถ้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะทุกคนแต่ผมไม่ใช่สายไฮไลท์ไง ผมสายเกลือ แต่ก็ยิงหัวจริงนะ
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงกูมึงแตกแบงแบง
โคตรชื่อกะ
PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่
โอ้
PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงกูมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ามึงเต็มดีกระโดดงางฟาดดาบกู feel เลยเกนจิไอพวกอิจฉากูตบไปตามบีกระโดดหลบกระสุน skill กูเต็ม10มึงไม่ต้องร้องพวกน้องไม่ต้องหลีก PS เดินมาพวกน้องไม่ต้องกรีดมาคงไม่ต้องร้องกูยิงคมไม่ต้องหลีกเว้ยช็อตยิงภาคสนามตัวกระจอกจะมาเทียบมันไม่มีมาตรฐาน skill play PS พวกกูมันยากจะขวางมึงไม่มีวาสนามันก็จะยากจะถามถ้ามึงอยากเจอมึงก็ลองดู
โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ต้องไป
PS กูบังอาจให้มึงตามดูยิงกันอย่างคมให้มึงดูกูเม็ดเดียวพ่อมึงแตกจนมันเป็นรูปืนขึ้นมากาดยิงไอ้พวกปากดีกูยิงมึงดับในเวลาดีพวกกูยิงกันคมจัดแม่งคมสัตว์กระโดดออกไอวอลแล้วก็ปาดยิงพวกกูเข้าขาข้าเป็นอย่างที่มึงทำได้แค่เห่าเหมือนจะปากดีไล่เก็บพวกกูมึงก็ตายฟรียิงหัวพวกมึงแตกโดยไม่ปานี Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว
Why you bitch call my phone you're my fuck boy เพื่อนบอกกูว่าแม่งจะเอาแต่กูยังใจเย็นกูมาถึงจุดนี้ได้ไงสัตว์มึงลองดู เจอสาวๆยืนอยู่ในผับไอ้สัตว์แม่งซักกู มึงคิดว่าง่ายเหรอสิ่งที่พวกกูทำมันง่ายเหรอกูเดินมาถึงสูงสุดของจุดของเบื้องบนแต่กูเห็นมึงทำไม่ได้มึงเป็นแค่เปี้ยเดี๋ยวกูไล่ไปเลียตีนกูเรียกรถเทศบาลมาเคลียร์ซีนมึงทำเป็นเก่งกันจังแต่มึงเกาะกูดังไอ้สัตว์ตลกดีมึงเก่งกันดีนี่แต่สิ่งที่พวกมึงทำมันก็ปีมึงลอกกันหมดแต่มันสดกับกูเหรอตำนานคือกูมึงไม่ดูเหรออยากเป็นกูแต่ไม่ดูตัวเองสัตว์ที่มึงฟังในนี้มันแค่เพลงสัตว์กูมาถึงจุดนี้แล้วกูสตาร์พอยังเย็ดแม่หน้าโง่ไปถอดกระดอฟังไปสัตว์
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟนยิงของมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว
ผม
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟนยิงของมึงแตกแบงแบง
เราไปดูผมเองเท
PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่
ยิงมั่ว ฟัง
PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว
ผมก็เป็นคนวางเป้าไม่ค่อยคมนะพูดกับผมเลยไม่ยิงหัวไม่เป็นโอ้ย
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟนยิงของมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่
เอ๊ะทำให้ กด
PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟนยิงของมึงแตกแบงแบง
นี้ก็กด อะไรอ่ะ
PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ากูเต็มดีกระโดดงางฟาดดาบกู feel เลยเกนจิไอพวกอิจฉากูตบไปตามบีกระโดดหลบกระสุน skill กูเต็ม10มึงไม่ต้องร้องพวกน้องไม่ต้องหลีก PS เดินมาพวกน้องไม่ต้องกรีดมาคงไม่ต้องร้องกูยิงคงไม่ต้องหลีกเว้ยช็อตยิงภาคสนามตัวกระจกจะมาเทียบมันไม่มีมาตรฐาน skill play PS พวกกูมันยากจะขวางมึงไม่มีวาสนาเขาจะยากจะถามถ้ามึงอยากเจอมึงก็ลองดู PS กูบังอาจให้มึงตามดูยิงกันอย่างคมให้มึงดูกูเม็ดเดียวพ่อมึงแตกจนมันเป็นรูปืนขึ้นมากาดยิงไอ้พวกปากดีกูยิงมึงดับในเวลาดีพวกกูยิงกันคมจัดแม่งคมสัตว์กระโดดออกไอวอลแล้วก็ปาดยิงพวกกูเข้าขาข้าเป็นอย่างที่มึงทำได้แค่เห่าเหมือนจะปากดีไล่เก็บพวกกูมึงก็ตายฟรียิงหัวพวกมึงแตกโดยไม่ปานี Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟนยิงของมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะคะ ก็รีวิวแบบ เด็กโอ้
PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว
ไลค์
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟนยิงของมึงแตกแบงแบง
บ๊ายบายครับ เจอกันนะ
PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่